ทีล่าสัตว์เผ่าทีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
เอาล่ะก็กราบสวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้นะครับเจอกับพี่หมีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่หมีเอ่อ จะมาเล่น สล็อต joker นะครับ ก็จะเป็น เกมโรม่านะครับ เป็นเกมยอดฮิตนะฮะ ที่มาแรงจริงๆครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้พี่หมีมากับทุน สามร้อย บาทนะฮะ ก็เงินเหลือนิดหน่อยนะครับ จากการ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เลย กะจะมา ขอลองต่อยอดดูหน่อยครับ ก็เกมนี้ครับ รู้ๆกันอยู่ครับ เอ่อ เล่นง่ายนะครับ คอมโบค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แต่ต้องใช้ความอดทนนิดนึงฮะ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะเริ่มที่เบ็ดหกบาทนะครับ ลองเกมไปก่อนครับ ในช่วงแรกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีเทคนิคดีๆนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ ว่าพี่หมีจะมีเทคนิคอะไรมาบอกกันบ้างครับในวันนี้นะฮะ อ่า สำหรับใครที่ทุนน้อยกว่านี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ ก็อาจจะลดเบ็ดลงนะครับ สำหรับคนที่มีทุน ห้าสิบ บาท หรืออาจจะ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ ลองไปปรับเบ็ดกันดูครับ อาจจะปรับลงมาเหลือ สาม บาทนะครับ หรือ เอ่อ สี่จุดห้า บาทนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ลองบวกลบคูณหารของทุนตัวเองดูให้ดีฮะ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ถ้าได้ดูคลิปผมแล้วก็ น่าจะมี เอ่อ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเยอะนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไปดูคลิปคนอื่นมาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เอามาปรับใช้นะฮะ ใน ทางทฤษฎีของตัวเองนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะได้ผลนะ ก็เลย อยากมาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆดูกันครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนี้นะฮะ โรม่านะฮะ ก็ดูกันยาวๆครับ ก็ ไม่ถึงกับแย่นะครับ รอบนี้ ก็มีได้บ้างเสียบ้างครับ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ แต่ไม่ถึงกับน่าเกลียดครับ รอบนี้ก็ยังมีได้อยู่ แต่อาจจะยังได้ไม่เยอะนะครับ โอ้ไม่มาแล้ว ได้แต่ตัวเล็กๆนะครับตอนนี้ คอมโบยังไม่เข้าเลยฮะ ปกติเกมนี้จะเป็นเกมที่ เอ่อ คอมโบง่ายมาก ก็คือ เอ่อ เมื่อเรา เมื่อเรา เอ่อ ฟันได้สี่ สี่ครั้งขึ้นไปนะครับ มันจะได้ เอ่อ เป็น free spin ครับ เนี่ยครับ ได้แค่ครั้งเดียว ไม่มาเลยครับ ไม่มาเลยครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดหน่อยฮะ ขึ้นมาที่เก้าบาทแล้วกันครับ เหมือนจะเกลือก็ไม่เกลือครับ ก็มีให้บ้างครับ ในรอบนี้นะ อ่า ไปเรื่อยๆครับ ขอดูอีกสักพักครับ เกมโรม่านะครับ แทบจะทุกเกมนะครับ ทุกคนต้องใจเย็นๆกับมันนิดนึงนะฮะ คุณจะไปใจร้อนนะครับ ไปทบเอาทบเอาเหมือนบาคาร่าไม่ได้นะ เอ้า ฟันสิงโตมาครับ โบนัสเกมมาเฉยครับ มาแบบงงๆครับ โอ้โหครับ ดอกแรกก็เจอโล่เลยครับ ขึ้นชื่อจริงๆครับ โบนัสแม่งยังเกลือครับ รอบนี้นะครับ ขออีกสักดอกครับ อื้อหือ โล่อีกแล้ว ไอสัตว์เอ้ย โอ้โห ดอกสุดท้ายก็ยังโล่ครับ ไอ้เหี้ยนะฮะ มึงจะเกลือไปถึงไหนวะ เออ โอ้ เก้าสิบสี่บาทครับ ก็ยังดีครับ เบ็ดที่ สิบจุดห้า นะครับ ได้มา เก้าสิบ กว่าบาท ถ้าเป็นดาบนี่น่าจะได้กว่านี้เยอะครับ น่าจะได้ สองร้อย สามร้อย ขึ้นครับ แม่ง อืม ก็กลับมาเกือบๆเท่าทุนครับ สองร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ครับ มาเริ่มกันใหม่ครับ อืม ก็นะครับ พยายามปรับ bet ไล่ bet ดูนะครับ ก็อย่าไปแช่ที่ bet เดียวนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ เป็นการหลอก engine เกมอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับ เป็นการหลอก engine เกม ว่าเรามีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ทำตัวเป็นเหมือนบอทนะครับ กดเข้ามายังไงก็อยู่อย่างนั้นครับ กดสปินอย่างเดียว อันเนี้ยเสียแน่นอนครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ โอ้โห ห้านาทีแล้วครับ ไม่ไปไหนมาไหนครับ ยัง ยังอยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทครับ เออ เหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับ รอบนี้เนี่ย อุ๊ย ยังได้อยู่ครับ ดอก ยี่สิบบาท เนี่ยครับ แต่ไม่คอมโบต่อครับ เอ่อ ชักจะโมโหครับ เดี๋ยวขอเทสที่ สิบห้า บาทหน่อยครับ จะเข้าไหม ก็พยายามกดสลับครับ อะไรมีอะไรให้กดนะครับ ก็พยายามกดๆไปครับ เทอร์โบบ้างครับ ธรรมดาบ้างครับ เหมือนจะดีขึ้นครับ bet สิบห้า บาท นี่ครับ เต็มที่ครับ สองคอมโบครับ ไม่เข้าเลยจริงๆครับ แทบจะเกลือเลยครับ รอบนี้นะ โอ้โหครับ นี่ครับ อืม โอ้โห เนี่ย พอเป็นเทอร์โบนะครับ ควันเลยครับ อื้อฮือ นะครับ ว่าวมาหลายตาเลยครับ ได้คืนมา ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ตอนนี้ทุนเหลือ ร้อย กว่าบาทแล้วครับ แป๊บเดียวนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะวัดใจไปเลยครับ ขอใส่ที่ bet สามสิบ บาทนะครับ ได้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากมันได้ครับ เกมมันจะปล่อยเราคืนนะครับ ตอนเราใกล้จะหมดนะ ถ้ามันไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ ผม สังเกตมาหลายๆเกมครับ จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ โอ้โหครับ ใจเริ่มหวิวครับ ไอ้เหี้ยนะ เหลือ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ใส่ bet ไป สามสิบ นะฮะ อื้อหือ คอมโบมาเรื่อยๆครับ โอ้ ได้อยู่ครับ โอ้โห free spin ครั้งแรกครับ โอ้โห ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับ free spin อีก สี่ ครั้งครับ ที่ bet สามสิบ บาทนะครับ อุ้ย สิบบาท โอ้ดอกนี้ยี่สิบครับ สวยอยู่ อืมสิบบาทครับ อ้าวสองร้อยสามสิบแล้วครับ จะได้ทุนคืนหรือเปล่าครับ สิบบาท อุ๊ย ดอกนี้ร้อยยี่สิบครับ อื้อฮือมาอีกร้อยห้าสิบครับ น่าจะกำไรแล้วครับตอนนี้ อุ๊ย แปดร้อยยี่สิบรวมกับของเดิมครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นห้าร้อยกว่าบาทแล้วครับตอนนี้ สวยอยู่ครับ อุ๊ย ดอกนี้ได้อีกสิบบาท อุ๊ย ข้างบนไม่ได้เหรอ ข้างบนไม่ได้ครับ เสียดายครับ ได้มาทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบบาทครับ ได้กำไรมาอีกนิดหน่อยนะสองร้อยกว่าบาทนะครับอ๋อไม่ใช่สิ รวมกับของเดิมด้วยเป็นหกร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เปิดสามร้อยนะครับ ฝากมาสามร้อยได้กำไรอีกสามร้อยครับ ก็น่าจะพอแล้วครับรอบนี้ ได้ดีกว่าเสียครับ ได้น้อยได้มากครับ ก็ยังดีกว่าเสียนะครับ จำไว้ครับ ได้แล้วเราต้องถอนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อในคลิปถัดๆไปนะครับ อยากเล่นอยากให้พี่หมีเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะทำคลิปให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม